ครับจากคลิปแล้วนะครับครับตอนนี้ก็ ครับมาทำรีวิวครับ เหรียญหายากครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ ที่ผมสะสมไว้นะครับ เหรียญเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ เหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญทำมาไม่เยอะนะครับเป็นเหรียญ1 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2520นะครับ เหรียญ1 บาทนะครับพ.ศ. 2520นะครับ ตัวนี้ ทำมาเท่าไหร่ไม่ทราบครับแต่ไม่เยอะนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าบัณฑิต พระองค์แรกในมหาวิทยาลัยนะครับ แห่งประเทศไทยนะครับ นี่ครับ พ.ศ. 2520นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ด้านล่างคลิปครับตรงข้อความนะครับ ติดต่อได้นะครับตัวนี้ เป็นเหรียญสะสมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมชัดๆนะครับนี่ครับขยับกล้องครับ เหรียญ1 บาทพ.ศ. 2520นะครับ ด้านหลังเขียนว่าบัณฑิต พระองค์แรกในมหาวิทยาลัย แห่งประเทศไทยนะครับ เหรียญเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับ นี่ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่เป็นอีกเหรียญหนึ่ง ขนาดของเหรียญนี้นี่ผมจะเทียบให้ดูครับ เทียบกับเหรียญอะไรดีนะครับ เหรียญบาทรุ่นเก่านะครับเทียบกับเหรียญบาทรุ่นเก่านะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ เมื่อเทียบกับเหรียญบาทปี 2525 ครับ ขนาดพอๆกันนะครับถือว่าไล่ๆกันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าติดตามช่องฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆครับเหรียญดีๆหรือว่า นานาสาระครับ คลิปใหม่ๆมาลงให้ดูตลอดนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ